วันนี้ บังเอิญมาทำธุระแถวอ่อนนุชก็เลยนึกขึ้นได้ว่าแถวเนี้ยมีวัดย่านาคอยู่ เราสองคนยังไม่เคยมาเลยลองเลี้ยวเข้ามาไหว้พระที่วัดย่านาคดู เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ วัดมหาบุตร ที่เป็นตำนานของแม่นาคพระโขนงนั้นเป็นยังไงทำไมคนเขาชอบมาขูดเลขกัน และเดี๋ยวเรามาดูว่า
เอาเขามาขูดเลขกันเหรอ
ใช่เขามาขูดเลขที่นี่กัน
ขูดตรงไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องถามเขา ถ้าเราได้เลขเด็ดกลับไปนะ เดี๋ยวเราจะบอกในคลิป จะได้แบ่งโชคกันเลย
เม้นมา
มีโอ้ ในวัดมีตู้เซเว่นด้วยนะครับ โอ้ตู้เพียบมีตู้กาแฟร้อนอีกอ่ะ ทำบุญแบบต่างๆ แก้ชง ส่งบุญ ธนาคารบุญ บูชาเทียน อันนี้ CMC Digital หลังจากไหว้พระแล้วก็เราก็จะมาไหว้ย่านาคที่นี้ มีนางแบบอยู่คนหนึ่ง ขอหวยได้เลขนี้1 8
0
นี่นะครับสองท่อนนี้ก็คือเป็นไม้ที่เวลาก่อนคืนวันหวยออกเนี่ยเขาจะเอาแป้งมาถูแล้วก็หาเลขกันแต่นี่ดูไม้นี่ถูจนแบบมันแล้วลื่นเลย จบภารกิจการไหว้ย่านาคเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเลขเด็ดที่เราได้เนี่ยก็อยู่ในคลิปแล้วตาดีได้ตาร้ายเสียครับผม ตอนนี้ผมสองคนขอตัวไปกินข้าวกันนะครับบ๊ายบาย